คนในเมืองนะครับผม อย่าอิจฉานะครับ
เพื่อหนีปลาเล็กนะฮะ ถ้าใครเจอกรณีแบบอ่านี้นะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม ได้ผลนะจ๊ะ ก็หนีปลาเล็กได้สำเร็จ โดนใหญ่แล้วครับ ยอดครับผม สวัสดีครับผมพบกับ พีเอดี Fishing Channel นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำธรรมชาตินะ ชื่อห้วยปงตองนะครับ เอ้ยห้วยปงห้วยตองอยู่ห้วยตองนะฮะอำเภออ่าแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็บรรยากาศโคตรดีนะครับผมอยู่กลางป่ากลางเขาเลยนะฮะอันนี้ตรงนี้เป็นสันเขื่อนนะแล้วก็ นี่นะครับสภาพหมายสุดยอดนะฮะวันนี้เราจะมาตกชิงหลิวนะครับแล้วก็มีหน้าดินของพวกน้องไกด์นิดหน่อยนะครับเราจะนอนกันที่นี่หนึ่งคืนแล้วก็สอง สองวันนะครับวันนี้พรุ่งนี้ก็บรรยากาศโคตรดีกลางคืนน่าจะหนาวนะผมก็มากับน้องไกด์
ครับผมสวัสดีครับ ผมไกด์หนึ่งสองนะครับผมผมบอกเลยว่าหมายนี่หมายที่นี่ครับ เด็ดมาก เด็ดจนต้องจดจำอะฮะจดจำอยู่ได้ปะ
มันเล่นคนเดียวมันหมด
จดจำมันต้องจะมาอีกนะครับผม
นี
เปิดหมายเด็ดมากผมบอกก่อนที่นี่เด็ดที่สุดละ
่ โอเค ลุย
<laughs>
แล้วก็น้องเจ
ครับผมสวัสดีครับ
อืม น้องเฟิร์สนะครับ
ครับ
อืมที่นั่งก็มันจะ ยากหน่อยนะ มันจริงนะครับมันลิงโอเคก็เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับผมเนาะก็วันนี้กะจะทำเมนูปลาจุ่มนะหวังว่าเราจะได้ตัวนะครับผมนะถ้าไม่ได้วันนี้ก็อดหมูนะนะครับโอเคไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย ได้รับการต้อนรับจากเจ้าถิ่นอย่างดีนะครับผมโดดน้ำเลย
โอ้ยเจ้า
<laughs> สนุกจริงๆฮะเด็กๆนะทำให้คิดถึงตอนเป็นเด็กเลยโอเคตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์กันไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยบรรยากาศ ฟินเฟอร์โอเคตอนนี้ก็เตรียมของเสร็จแล้วนะครับ ไกด์ก็เป็นชิงเหลียวนะสี่ห้า เนาะ เจก็เป็นสปิวนะครับผมก็เป็น หล่อลื่นครับ <laughs> ของผมก็เป็นอ่า ห้าสี่นะครับมังกรดำนะสายสิบปอนด์นะครับโยนเออสายสิบห้าปอนด์นะโยนลงไปแล้วนะครับตะขอวันนี้เป็นอ่าเบอร์ห้ากับเบอร์หกของจินดามณีนะครับผมเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะครับเดี๋ยวไปตามหาปลาที่เราจะเอามาจุ่มเย็นนี้กันเลยนะครับผมดูว่าใครที่จะได้ตัวก่อนนะครับโอเคเนาะอาหารวันนี้ก็เป็นไฮเกรดนะทั่วไปนะครับผม ไปเร็ว มาแล้วครับแต้มแรกครับผมน้องเจอายา
ปินนะ
ปลาเนียปลาเนีย
เต็มปาก
เต็มปากครับผมใส่อาหารหน้าดินเตยเปิดนะฮะนี่นะครับผมฝากถึงอาจารย์นุด้วยนะฮะวันนี้ผมไม่ได้กินสิบวิแล้วนะครับผมผมไม่อยากจะคุยครับพี่นุครับ
ล้างไม่ดีเลยอ่ะ
ล้าง ล้างดีกับไอ้นุ
หาเลยนะพี่ เรียบร้อย
ยา
มาแล้วครับ โอ้
ร้านไอ้ห้างก็ได้
นี่ไงครับปลาตัวแรกของนุ
เออ
เฮ้ยแตกแล้วครับผม
ไม่ภูมิใจ
นี่นะครับแตกแล้วครับ เออ เป็นปลาขี้หยอบนะครับผม ก็ สัมผัสแรกคือ ตัวมันเย็นมากนะครับแสดงว่าน้ำที่นี่โคตรเย็นเลยนะ นะครับผมโอเคตัวนี้ผมขออนุญาตปล่อยไปนะครับ ของผมมีไปแล้วที่สะทุ่นเป็นร้อย เอ้ย จ้องจ้อง
อย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่
มีไซมีไซ
อย่าอยู่อย่าอยู่
ลุดไปลุด ลุด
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 โอ้นี่ไงเว้ย โอ้โห
กลับบ้านไป ร้องไห้ดีกว่า
เอ้า น้ำตามันมีนี่
ปากเออปากตะเข็บปล่อย
นี่โอเควันนี้เขาได้กินอ่าปลาจุ่มแล้ว
ครับผมได้กินละ
โอเค
อะไรวะ เฮ้ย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 มีไซเว้ย
หาว่าละ
มีไซเว้ยอุ้ยนินปลานินเข้า
แน่นอนวันนี้เนาะ
เฮ้ยบอกแล้วจ้า นี่เจ
เก็บสายทำไม
เฮ้ย
โอ้
ที่ส่ง
อีสกอีสก
เวลาเนี้ยเวลาทำ
อย่า
มานว่า
อีกแล้วจ้า
เมียมาจะบอกเมียอย่างไรไอ้ปอนพลิกบ้านเนี่ย
พอยังใน
เฮ้ย
ดงอะไรอย่างเนี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโหดเอ้ย
ปลานิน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  วู้ฮู้
ว่าจะ
มาแล้วครับผมเป็นปลานินนี่ไซส์พอกินละเย็นนี้ได้จุ่มแน่
เนี่ย แน่นเว้ย
โอ้ยได้เว้ย
ปลาขี้ยอกครับผมปล่อยนะมันเหมาะกับจุ่มนะ
โอ้ได้มั้ย
ง่ายมะ
ไอ้
ไซส์เนอร์มีไซส์เนอร์
เอาเลยเฮ้ยโอ้
อุ้ย
เมนเบอร์
บันเน้นบันเน้น
สวิงอยู่ไหนเนี่ย
สวิงสวิง
เอาสวิงเหรอ โอ้ใจเย็นนะ
เย้ มีไซส์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับผม
มาแล้ว
ใช่ตัว
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ข้างหน้า
ดูความมันทึง มันทึง
มันต้องเพลทั้งเหรอ โอ้
โอ้ยโอ
โอ้
้
ถูกละถูกละ
ไม่ ดีละ
สิบกิโลเมียเนี่ย
ปากไง มีเล่าให้ผมเยี่ยมหรอ
ตอนนี้นะครับเจ้าถิ่นฮะเจ้าถิ่นเล่นน้ำตรงนี้ครับผมน่ารักมากครับเจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่นฮะ
เรานี่เอาปลามาละ
มาโดด เจ้าถิ่นมาโดดน้ำใกล้ๆเลยฮะ
ผมวันนี้
โดดตรงนี้เลยครับผม
สิบบาทนะฮะสิบบาทบัตรชมไข่นะครับผม
นั่นครับผม ร้ายจริงๆครับเจ้าถิ่นกู เฮ้ย
เออ เบิร์ดฝรั่งใช่ไหม
ผมจี้ฮะ
โอ้ยอยู่ปีบ้านถ้าก่อคุยแล้วแฮต้านั่งใส่โทรศัพท์ดัง
ไอ้เจ๊บอกว่า มันจะขึ้นมันยากมันมีแต่มันแบะลงมา
อยู่ด้วยกันเนาะเอ้านั่นน่ะ
แม่อยู่กับพ่อใหม่
เออแงมไง
บรรยากาศตอนนี้นะฮะเริ่มเย็นแล้วนะ โอเคก็เดี๋ยวไปหาปลาช่อนนะครับผม เดี๋ยวลงเรือกันนะครับกว้างมากอ่างนี้ นึกว่าจะมีนะ
ฟองจะมีฝักบัวไอ้นู่นที่ตางน้ำมาหัวน้ำอ่ะ
อ๋อ
ไม่บ่
นึกว่าจะมีน้อยเดียวเว้ย ใช่เฮ้ย
ยา
อือหือ
เปิดเข้าผมใหญ่ด้วย
เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไร นั่นแหละ
มาแล้วจะเทียบกันมา
<laughs> เข้าหมายก่อน
โอ้ยังพอบ้าง
ปลาปลาช่อนโอ้ลืม
เต็มปากครับ
โอ้ยเหมาะแล้ววันนี้
สายสุดซอยจ้า กัดส่งวัด เห็นเห็นเป็นกัดครับ นี่อยู่ในกลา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 แล้วกูจะออกยังไง
กินไปแล้วจะบ้านนั่งจอมหวดหมอก
ไป
จีบมันไหนเลย
เอ้ย
ใช่มันติดมันติดโคไง ไป ระวัง ก้องหูหมู่เดียวกันด้วย ตีอย่างอี้มันไปได้ตัวได้ตีอีกอะ นั่นไง
แล้ว
นั่นไง
แล้วเรียบร้อย
มาโดนมาโดนมาโดน
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยมันตามอยู่ตามอยู่
ไกซ้ำ
ปัดไปปัดได้อะ
ซ้ำแหละ
ซ้ำ
เออมันมันได้มันไกลไกลเกิน
บอกแล้วหัวแหลมอ่ะ
มันจะได้เปรียบอ่ะ
หืม ไปน้องไกด์กับน้องเจไปนู่นเลยนะครับเป็นไงน้องมิ้นได้เพิ่มไหม
ก็ได้เจ้า
เฮ้ยไปตัวไปจอมนี้ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ช่วงเย็นๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกางเต็นท์ก่อนนะครับ
กระจุยกระจายเลยได้ปลา
เปียกหมดเลยครับผมทริปแม่กวงวันนั้นนะ
ครบโลด ครบโลดอ่ะ
เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ตากเต็นท์ไว้ก่อนนะ จากที่แม่กวงฝนตกนะครับดู เปียกหมดเลย เหม็นโคตรเหม็นเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะก่อไฟทำกับข้าวกินกันนะครับผม ปลาจุ่มไป
เออพี่นะโคตรข้างครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาเติมน้ำจิ้มนะฮะนี่คือน้ำจิ้มนะครับผมพี่มิ้นจะเอาขนมนะครับผมของแพงเราไม่ต้องซื้อมันนะครับเราซื้อของถูกให้มันเลยนะครับผมโตโตแล้วกินเยอะแยะ
วิชาลูกเสือของเจนะครับ
ครับผมเรียนซ้ำมาสามปีครับผม
ถุย
เพราะว่าสอบติดเตาไม่เป็นครับ
ปลาที่เราได้วันนี้นะ โอเคของเจนะไซส์สวยสุดนะครับ
คุยนะว่าผมได้มายังไงนะครับผมว่าผมตกมาไซส์ใหญ่ขนาดไหนให้ทุกคนไปดูในคลิปของพี่นุนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ ไปรับยาแป๊บหนึ่งครับผม บ๊ายบาย
ตายได้ไงเนี่ย ผมมาตายง่ายแต่ว่า
ก็ผมตกมาไง แต่แหล่เอาไปแหล่บนบนเนาะ
ครับ แลกปัญหาให้ได้อยู่แล้ว
ได้กันได้กัน บาย คืนสู่ธรรมชาติ
เจ็ดมันมีขึ้นไปไหนไม่ได้หรอก
ลาแป้
ไม่เอาแล้วไปครับ
แบ่ปลาไง มันน่าเล่นเลย
โอ้
นี่ฮะเชฟเคดู จากการถือมีดนะฮะ
No.
เรียบร้อยเนื้อนี่ ขาวจั๊วะเลยว่ะ
ขาวจั๊ว
Very good ต่อไปก็ให้ผ่านมันอันนี้ก่อน
นึกว่าเด็กสิบสี่
เฮีย
เอาออกก่อน
กินบ่อยสิเรา
อันนี้นิ้วมือหรือว่าแง่งขิงครับ
พ่อให้มาน้อยฮะ ต้องไปต่อว่าพ่อซะหน่อยละ ให้นิ้วมาน้อยจัง
เชฟเจ๊ น่าจะหวานน่าดูอ่ะ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดลำลองเรียบร้อยนะฮะ ลายตัวเต้นะฮะดู นะครับผมบรรยากาศตอนนี้นะผมบอกเลยว่าแบบ แค่โคตรหนาวอ่ะสุดยอดนะบรรยากาศโคตรดีอ่ะฟินจริงๆโคตรหอมเลยอ่ะ หรือน้ำลายอ๊อกๆมันจุ่มยอกคนแรกแล้วครับผม
อืม หอม บอกเลย
เป็นไงฮะ
ไม่สุก
ละลายในปากอะ
อ๋อ
ยอ
แจมว่ะ
อร่อยมาก
โอเค
เจทำไมมึงไม่เอามาเยอะๆได้นิดเดียว
เรียบร้อยแล้วฮะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับพร้อมที่จะรับประทาน
ยับ
เออไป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 ไว้ผมเนี่ยเออ
อ้าว ทอด
ขยับมาไหมแหมเจ๊ขยับนี่น้องมัน
จอนได้หรือยังเออได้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 
เนื้อเด้งมากเลยอ่ะ
ขยับมาไหมแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว
หืมเชี่ยสุดยอดว่ะ โคตรหอมอ่ะ
เหี้ยเลยเหรอไอ้
ตัวเงินตัวทองมากินด้วย
ไอ้เหี้ยใครเป็นคนทำวะ
คนหล่อครับผม
ไอ้ละดีนะกลุ่มได้เนี่ย
ละกลางตางนะซื้อแห่งยอยไปได้นะไปนี่ นั่นแหละ เดี๋ยวไปซื้อห้าแพงกันนะ รสดีมีตังควรนะเอาไปอ่ะเออ
บรรยากาศตอนนี้นะครับผม นะ
นี่หรอ
หนาวครับ
เป็นไงเป็นไงไกด์เป็นไง
ก็ได้อ๋อโอเค
ฟินมากแล้วก็หนาวมากครับผม หนาวสุดๆบรรยากาศแบบนี้นะหาได้ยากมากนะครับ
เออ
ลำกับวะ
คนในเมืองนะครับผม อย่าอิจฉานะครับ
นี่
เอ้โอ้โหยร้อน
โอ้โห
นี่ครับ
แล้ว
วับเขาให้ครับ
นี่ครับ
อื
นี่ครับผมฝากถึงน้องๆก่อนกินก็
มาไม่ได้เจเจเจตัวไม่ต้องอันนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาไปแล้ว โอ้โห
ตัวนี้ตัวนี้
หน้าตาเปิงเลยเบ้ย นี่ครับผม เชียร์ครับนี่ฮะโอ้ยสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะบรรยากาศได้นะครับผม
เฮ้ ยโห
ขาดแต่เสียงเพลงนะฮะ
เอาสักเพลงครับสักบทเพลงมา
บทเพลงนะครับ ก่อนจะลาขอนาฬิกาและสร้อยนะครับผม
เอาลาก่อนนะครับผมไป
บ๊ายบายครับผม
จะไปไหน สุดยอดครับตอนนี้ก็อากาศเย็นสบายมากแล้วก็มีหมูจุ่มอุ่นๆนะ สุดยอด
แต่หมายโซนตรงนี้นี่
โอ้โหเชี่ยดูควัน
ไอ้หนูแน่เลย
สุดยอดฮะ
โอ้ใส่สมูทก็
ซื้อแยกแฮมต่างหากปะโถโหคนแนว
เนื้อปลาจุ่มนะครับ
ย่อมโน้ตเลยกัน
อืม
โคตรนุ่มอ่ะ Nope. โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเต็นท์กันนะฮะตอนนี้ฝนตกครับผมได้ยินเสียงไหม
ตกเยอะด้วย
ฝนตกเฉยเลยก็ไม่คิดว่าจะเจอฝนนะฮะคือตอนแรกบรรยากาศยังดีๆอยู่นะตอนนี้ฝนตกเฉยเลยนะครับ
ประเทศที่เสือดำหน้าขมำเพราะไรเฝ้าประเทศที่ หวานประเทศกูมีประเทศกูมี Uh, summon, I'ma do, I'ma you assuming I'm a human, what I gotta do?
ปลาอะไรครับ
น้อย
ฮะ
น้อย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ยยอ
ปลาไนครับปลาไน
เฮ้ย
นี่
ก็กินอะไรเชื่อแล้วอย่าง
ปลาไนปลาไน
เย้
โอ้ย
ปลาไนฮะน้องไก่ฮะ
โอ้ย
โอ้ยพรุ่งนี้ได้กินข้าวต้มแล้วครับพรุ่งนี้ได้กินข้าวต้มแล้วครับผม
เต็มปากเลย ไปไหนไปใส่แล้วครับอันนี้เรียกว่าเป็นตัวมันเป็นแมลงฮะ
เป็นตัวฮะเป็นตัวฮะ
เป็นตัว
แหม
โอเคฮะ อากาศตอนนี้กำลังดีนะตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณสักสองถึงสามทุ่มนะฮะ
ครับ ใช่ครับผม ตอนนี้สามทุ่มจะครึ่งแล้วฮะ
เราก็ เริ่มตึงๆแล้วฮะ
ครับผม
ขาตึงฮะ มันมันชัน
อ๋อ ขึ้นลงนะฮะนี่ฮะ
ครับครับ ใช่ใช่
ระยะทางการเดินมันจะตึงๆหน่อยหนึ่งนะครับผม
โอเคครับผม บรรยากาศตอนนี้บอกเลยโคตรหนาวนะฮะ ก็ตอนนี้ทุกคนก็ทยอยกันหลับหมดแล้วนะครับผม ก็เหลือแต่สายแข็งอะนะ เฮ้ย
เขาเรียกว่าสายอ่อนเขานอนกัน
เหลือแต่เหลือแต่สายแข็งอะ อ่าสายอ่อนสายอ่อนเขานอนกัน สายแข็งก็อยู่ต่อนะครับผมอ่าสำหรับคืนนี้การตกปลาก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันพรุ่งนี้เช้า Good morning ครับผม ลูกเจ้ากินผักตั้งปลาย
ควายจะได้กินผัก
กินผัก
ตังเกา
ตั้งเจ้า บรรยากาศตอนเช้านะฮะ โคตรเย็นเลยนะ นอนโคตรสบายเลยนะครับ ตอนเช้าก็เช้าก็ลมแล้วนะ เออแปลกนะฮะ ดูความเย็นครับ ดูครับ กลายเป็น วุ้น เป็นวุ้นเลยครับ
หนึ่งหนึ่งชั้นฮะ สองชั้น สามชั้น
อืม
สี่
สุดยอด
เอาไป
โอเค ก็เจอกันตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วนะครับ ก็อากาศโคตรดีเลย อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ ก็เดี๋ยวไปตกปลากัน ดูว่าเช้านี้เราจะเจอปลาหรือเปล่านะครับลุย ตอนนี้คือโยนเหยื่อลงไปปุ๊บนะครับ ปลามันเล่นเลยนะ เป็นปลาเล็กนะ ลงเหยื่อยังไม่ทันทันถึงพื้นมันเล่นเลย หมด เราก็ตกเป็นไม้ตายนะครับ ไม้ตายหนักเหมือนกันนะ ยังลงพื้นไม่ทันปลาเล็กเลยนะครับ ลง ลงแต่น้ำปุ๊บมันเล่นเลย มา มา ลงหมดลงหมดแล้วจ้า นี่นะ ดูขนาดตะกั่วนะครับผม นะ ขนาดนี้นะ ยังยังลงไม่ทันปลาเล็กนะครับผม ดูทุ่น เป็นทุ่นนะทุ่นใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะอัพทุ่นไซส์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มตะกั่วลงไปนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนักนะ เพราะว่า เราเซตศูนย์ทุ่นอยู่แล้วนะครับผมวิธีการตั้งไม้ตายนะ ผมก็เคยสอนไปแล้วนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนทุ่นแล้วก็ เพิ่มตะกั่วให้มันลงถึงพื้นไวขึ้น เพื่อหนีปลาเล็กนะฮะ ถ้าใครเจอกรณีแบบนี้นะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนทุ่นก่อน แล้วก็ ไปเซตศูนย์ ทุ่นใหม่นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ผมเปลี่ยนทุ่นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นเบอร์สองเมื่อกี้เบอร์หนึ่งนะ แล้วก็ตะกั่วเพิ่มขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนักนะ เพราะว่าเราเซตศูนย์ทุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็ตกเป็นไม้ตายเนาะ ตอนนี้คือเราต้องหนีปลาเล็กลงไปถึงพื้นให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อตามหาปลาตัวใหญ่นะครับ โอเคไปไปลุ้นกันว่าจะหนีสำเร็จหรือเปล่าระดับน้ำนะครับประมาณ ห้าเมตร วิธีต่อไปนะครับก็นวดอาหารนะให้มันเหนียวๆนะส่วนตัวนะครับปลาเล็กมันตอดมันจะได้ไม่แตกนะครับคือถ้ามันมันลงไม่ถึงพื้นแล้วอาหารแตกก่อนนะโอกาสที่เราจะได้ปลาตัวใหญ่มันมีน้อยนะฮะโอเค ผมจะนวดให้มันเหนียวๆหน่อยเนี่ยประมาณนี้โอเคเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ผลหรือเปล่า ได้ตัวครับ สำเร็จ เออ นี่นะครับ ได้ผลนะจ๊ะก็หนีปลาเล็กได้สำเร็จก็เราก็จะเจอไซส์สวยขึ้นนะครับ นี่ ก็น่าจะเป็นไซส์มาตรฐาน บอก ไซส์มาตรฐานที่นี่นะน่าจะประมาณนี้แหละนะ โดนใหญ่แล้วครับ ไซส์สวย ในจ้ะ พอได้ตึงมือ อันในนะครับผม นี่นะครับอันใน <laughs> ใส่ใช้ได้ครับพอได้ตึงมือนะ
หยุด เฮ้ย
เฮ้ย มันหมานเว้ย
เฮ้ยมาว่ะไม่มันต้องไปกำอย่างมาแน่ๆเลยว่ะ
เว้ยเว้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยแตกไหม
อุ้ยปลาในน้อยจ้า เฮ้ย
โหดตาละ
ในน้อย
โอ้โหนี่ก็ตัวใหญ่เม็ดใหญ่
เฮ้ย
โอ้ไอ้ยังวะ
อุ้ยไอ้ยังอ่ะ ไอ้มันหลับวันวันเหรอ
แม่ไอ้ยังวะโอ้แม่เจ้าไอ้ยังวะเนี่ย
เกินไปวันพี่ปุ๊
อุ้ยจริงจริงจริงอุ้ยแต่ โอ้ไอ้ยังวะเนี่ย
มันขนาดนี้เลยครับวะ
โอ้ไอ้ยังวะ พุ่งเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เอาตักเองตักเองไอ้หงางวะ
ยังใหญ่
ไปยังไปยังในเหรอ
ไปไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ยมาแล้วครับหน้าดิน หน้าดินครับหน้าดินครับ หลังจากตัวเมื่อกี้ติดโค
ไปปลายาโย
ปลาปลาครับปลาเฮ้ยปลาใน
นี่ครับ
อือหือ
ปลาหน้าดินสามสิบสองปีตั้งแต่มาตกปลาครับผม
จะได้ตัวตะกี้นะติดโคไปแล้ว ขาดเหรอพูดเหรอตะกี้
พุทธครับ
พูดอ่ะโอเคก็เดี๋ยวปลาที่ได้เดี๋ยวเราเอาไปทำ
ก็พุทธ
เมนู เย็นนี้ หลับ
โอเคตอนนี้ก็มาถึงบ่อน้องไกด์แล้วนะครับก็เดี๋ยวขอดเกล็ดปลาก่อนนะครับ
แล้วเฟิร์สโทรบอกเลย อ่า
ลืมลืมลืม ลง โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เตรียมมีกรอบนะฮะตาเริ่มปือแล้วครับผมลาบปลามันมีพิษครับ
มันต้องถอนพิษด้วย
ด้วยน้ำชา
คั่วแล้วคั่วแล้ว
เอ๊ะที่เอ็มเคยกิน
โคตรหอมอ่ะ
โอ้โห โอ
มับ
้
โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วลาบปลากว่าจะได้กินนะเป็นเมนูที่ใช้เวลานานมากนะครับประมาณ สองชั่วโมงได้เลยนะครับผม
หมดเลยอ่ะไอ้
กล้องเขาเฮียเขาอยู่เป็น
หิวไอ้อะ
อุ้ยลาบ
อืมเอาอยู่นะ
ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
มา เฮ้ยไอ้นี่ก็ได้
อร่อย
เด็ด ยะ อันนี้ไก่
โอเคนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม พี เอ ดี Fishing นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ของ พี เอ ดี นะฮะแล้วก็ฝาก น้องไกด์กวยดีหนึ่งสองด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวไป
นี่ครับ
แดกกันก่อนนะครับผม
เติร์ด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 